โรงเรียนวัดเนินยาง ประยูรราชวิทยาคาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขต1 อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี มีพื้นที่ 4 ไร่ 8 งาน 12 ตารางวา เปิดการสอนครั้งแรกพุทธศักราช 2435 และจัดตั้งเป็นโรงเรียนเมื่อวันที่ 20 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2481 ตั้งแต่เริ่มก่อตั้งจนถึงปัจจุบัน มีผู้บริหารโรงเรียนจำนวน 12 ท่าน และปัจจุบันนางสาวอาริสาสุคุณพันธ์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน การพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้เกิดคุณภาพตามหลักสูตรการศึกษาแกนกลางขั้นพื้นฐาน และมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด ตลอดทั้งมีทักษะในศตวรรษที่ 21 ดังนั้นจะต้องมีกระบวนการสู่ความสำเร็จในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา 3 กระบวนการคือ กระบวนการบริหาร กระบวนการเรียนการสอน และกระบวนการนิเทศการศึกษา ซึ่งกระบวนการนิเทศการศึกษาเป็นภารกิจจำเป็นต่อการจัดการศึกษาที่ต้องอาศัยความร่วมมือจากบุคลากรหลายฝ่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนที่เป็นเป้าหมาย บุคลากรที่เกี่ยวข้องในหน่วยงานจำเป็นต้องพัฒนาและปรับปรุงตนเองให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง เพื่อให้การปฏิบัติงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้น โรงเรียนวัดเนินยาง เลือกการนิเทศภายในโดยใช้ห้องเรียนเป็นฐาน เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยเน้นการบูรณาการ งาน โครงการต่างๆ ได้แก่ การพัฒนาหลักสูตร การจัดการเรียนการสอนเชิงรุก Active Learning การจัดการเรียนรู้โดยใช้สื่อเทคโนโลยีทางไกล DLTV DLIT การอ่านออกเขียนได้ และการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และการประกันคุณภาพการศึกษา เพื่อให้ผู้เรียนมีคุณภาพและมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร รวมทั้งการพัฒนาการจัดประสบการณ์ในระดับปฐมวัยด้วย ภาพแห่งความสำเร็จด้านการบริหาร มีการพัฒนาและใช้หลักสูตรอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ครูและบุคลากรพัฒนามีความเชี่ยวชาญทางอาชีพ ด้านเทคโนโลยี จัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ ด้านกระบวนการจัดการเรียนการสอน ครูออกแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ผ่านกระบวนการคิด ปฏิบัติจริง และประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศและแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการนำผลมาพัฒนาผู้เรียน ด้านผู้เรียน มีความสามารถในด้านการอ่านและเขียน สร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง และประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ได้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น มีทักษะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรที่กำหนด ตลอดทั้งทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ ทักษะการเป็นผู้นำ ทักษะการเป็นนักนวัตกรรม และทักษะการนำไปสู่การสร้างนวัตกรรม หลังจากการนิเทศภายในโดยใช้ห้องเรียนเป็นฐานเสร็จสิ้น จะสะท้อนผลและสรุปผลการนิเทศ เพื่อนำไปปรับปรุงและพัฒนางานในปีต่อไป